สวัสดีครับ ผมวง
เป๋าแบน
กระเป๋าแบนครับผม
กระเป๋าแบน
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วครับ
ตีบักมั่ม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมภูมิกระเป๋าแบนครับผม
เต้กระเป๋าแบนครับ เป็นไรเนี่ย อัดแล้ว
สวัสดีครับ
รายชื่อครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกู
ครับ
ชื่อกูเนี่ยเหรอ
ครับ
รู้ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องรู้ก็ได้ครับ
ชื่อวิวครับผมชื่อวิวกระเป๋าแบนครับ
ครับ
ครับ
งั้นวันนี้เราจะเล่นเพลงอะไรกันครับ
ย่านครับ
บ้า
เฮ้ยกลัว สมอง
กลัวกลัว
กลัวของโทนี่เหรอ
กรออัวกลัว
ใช่โทนี่
อ๋อครับครับนึกว่าย่านของสิริพรอำ
โทนี่
สิริพรมาจากไหนเลยนะในชีวิต
ไพพงษ์ โอ้ ก็คือผมลาวเกินไป
ว่าจังสั้นนะหน้าตาก็แหง เล่นเถอะเล่นเถอะเสียเวลาครับเชิญฟังครับ ผมไม่อยากให้เธอนั้นเข้าใจผิด ผมไม่อยากให้เขา ได้รู้ความรู้สึกที่อยู่ข้างในและความรักที่ผ่านพ้นไป มันเป็นเช่นไร แต่มากเกินไปนะแก
ต้องคอยหลอกตัวเองอยู่ทุกที ต้องคอยลบหน้าเธอเอาไว้กลัวความหลังที่ผ่านพ้นไปจะทำร้ายข้างในจิตใจของฉัน แม้เวลาจะผ่านไปนานนานสักเท่าไหร
ออกกำลังกายครับ
ฉันยังบอกตัวเองอยู่ว่าตอนนี้ฉันไม่เป็นไรอาจเพราะกลัวความรู้สึกทำให้ฉันต้องเป็นอย่างนี้อาจเพราะกลัวว่าต้องเจ็บเลยต้องหลบหน้าเธอทุกที
อย่างนี้ กลัวเธอร้องไห้ออกมาและเธอแค่เห็นน้ำตาแล้วฉันคงดูไม่ดี
ไม่ดี
โอ้ยกลัวเธอทำร้ายหัวใจของฉัน
Rock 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 rock
เศร้าเศร้า
ต้อง ขอปลอบตัวเองไว้ให้ดี ต้องคอยฝืนให้ลืมเธอให้ได้
แม้ความรักที่ต่างร้อนไป ทำร้ายข้างในจิตใจของฉัน
แม้เวลา
จะผ่านไป
นานนานสักเท่าไร ฉันยังบอกตัวเองอยู่ว่าตอนนี้ฉันไม่เป็นไรอาจเพราะกลัว
ความรู้สึกทำให้ฉันต้องไปอย่างนี้อาจเพราะกลัวว่าต้องเจ็บเลยต้องหลบหน้าเธอทุกทีกลัวจะร้องไห้ออกมา
เธอเคยเห็นน้ำตาและฉันคงดูไม่ดี
ไม่ดี
กลัวเธอทำร้ายหัวใจของฉัน
นี้ ทุกอย่างมันอาจเปลี่ยนวันที่เคยสดใส จะรับมันได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าฉันจะเป็นอย่างไร เมื่อวันเวลาของเราไม่อาจจะกลับคืนย้อนใหม่ เข้าใจบ้างไหมเธอ ว่าฉันน่ะยังรักเธอรักเธอรักเธอ
คืนย้อนใน เข้าใจบ้างไหมเธอ ฉัน
ฉันน่ะ
ยังรักเธอ
จบแล้วครับ
จบสักที
นี้เราเล่นเพลงอะไรไปนะครับ
กลัวของโทนี่ผีครับ
ย่าน
กลัว
ถูกแล้ว
เฮ้ย
กลัว
เอาเพลงต่อไป
กลัวกลัว
เพลงต่อไปเราจะเล่นเพลงอะไรดีครับ
ไม่รู้
รู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ก็ติดตามกันดูนะครับ
ติดตามดู
gapaoban ครับ
ตอนต่อไปครับ
gapaoban ครับ Locker
ไป